สวัสดีครับทุกท่านทุกท่าน พอดี ช่างโต๊บจากจังหวัดสุรินทร์ที่มารับกล้าจากผมไปนะครับ มาซื้อกล้าจากผมไปเป็น K7 ท่านก็ได้นำไปปลูก ตอนนี้อายุได้ประมาณไม่เกิน 15 วัน นะครับ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยได้นะครับ 15 วันนี่ดูจากสภาพแล้วแตกยอด ทรงพุ่มเริ่มออกแล้วนะครับ ขุดสองข้างนะครับ ช่างโต๊บ ขุดหลุมเล็กๆสองข้างเจาะเจาะแล้วก็เอา 16 88 บวกยูเรีย ใส่ข้างละไม่ถึงครึ่งช้อน ข้างหนึ่งไม่ถึงครึ่งช้อนนะครับ ประมาณเอาใจเย็นๆนะครับ ยังไงมันก็งามอยู่แล้ว กว่าจะถึงเดือนธันวานี่ ยูคานี่น่าจะประมาณขนาดหน้าอกนะครับ ถ้าได้รับการใส่ปุ๋ยเนาะ ดูแลดีๆ สวยงามสวยงามครับ 4,000 ต้น ของช่างโต๊บนี่น่าจะ ประมาณไม่เกิน 13 ไร่ ถ้าผมตามคำนวณนะ น่าจะเป็น 3 เมตร คูณเมตร50หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ข้างๆก็จะเป็นป่ายูคาใหญ่ของช่างโต๊บ ท่านได้ส่งคลิปมาให้นะครับ ผมก็ได้เอามาให้ FC ได้ดูได้ชมกัน ใจถึงมากใจถึงมากนะครับ วิ่งรถ 200 กว่าโล มารับกล้าถึงหน้าบ้านด้วยมือของตัวเองนะครับ ดูจากสภาพพื้นที่แล้วน่าจะเป็นรื้อตอเก่า นะครับ ถ้าเป็นไปได้ตัวแปลงใหม่ก็ไม่ต้องไปรื้อเนาะช่างโต๊บเนาะถ้าเป็นไปได้เนาะไม่ต้องเสียตังค์ นี่เป็น K7 ของแกที่ปลูกไว้อยู่แล้วเนาะ ดูกองรากไม้เนาะ ไม่ต้องไปรื้อนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วก็ไถปลูกบนร่องเก่าหรือว่าปลูกแอบเลยก็ได้ นะครับ ช่างโต๊บอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากผมเฉยๆหรอกนะครับ แถวจะคดบ้างไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราปลูกเอาไม้เราไม่ได้ทำแปลงประกวด นะครับ รถไถเราเข้าไปทำงานได้ก็ถือว่าโอเคแล้วอย่าไปซีเรียสเนาะ อย่าไปซีเรียสเกี่ยวกับ แถวคดแถวตรง นะครับ พื้นที่ก็จะเป็นสูงๆต่ำๆดินสวยดินสวยครับ ดินสวยดูจากยูคาที่ยืนต้นอยู่แล้วแปลงใหญ่เนาะ ยูคาเขาเหมาะกับทุกดินอยู่แล้วครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณช่างโต๊บอีกรอบหนึ่งเนาะ ที่ได้ไว้วางใจ กับผม ได้มารับกล้าด้วยตัวเอง ปลูกไปเลยครับปลูกไปเลยขอบคุณครับผม